คุณอนุพงษ์จารุรักษาครับอยู่ ถนนรามคำแหงแต่แจ้งเคสมาอยู่ถนนพระรามสามครับ อยู่ในซอยวัดดอกไม้ แจ้งเข้ามาว่าพบเห็นสุนัขจรจัดหน้าแข้งซ้ายหลังเนี่ยมีเนื้องอกขนาดใหญ่ เอ่อเท่ากำปั้น ครับก็ยินดีให้การช่วยเหลือครับกำลังเดินทางเข้าไปขณะนี้ครับ
ไปจะเสียเงินหาหมอที่ไปสักยา จะไป หาป้า แกก็ไม่มองหน้าหรอก
ให้การช่วยเหลือเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลักษณะที่เห็นเนี่ยเป็นเนื้อร้าย เป็นบริเวณที่เรียกว่า อืม เรียกว่าข้อเท้า ลักษณะนี้ถ้าพูดจริงๆแล้วการผ่าตัดอาจจะหายได้นะครับอาจจะหายได้เพราะว่าเขายังไม่เรียกว่ายังไม่ลุกลามไปยังอวัยวะส่วนอื่น แต่เราก็พบหลายๆครั้งครับที่เขากลับเป็นขึ้นมาใหม่ ก็ไม่เป็นไรครับแจ้งเข้ามาครับ หมอก็ยินดีให้การช่วยเหลืออยู่แล้วขอบคุณครับ